สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมแฟนเพจของ Revit Coach Thailand รวมไปถึงคลาสเรียนของ Revit VIP ทุกคลาสเลยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ดีๆเนาะ อีกโปรแกรมหนึ่งของ ค่าย Autodesk นะครับนะซึ่ง เป็นค่ายที่ ในวงการอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยน่าจะใช้เยอะสุดแล้วนะครับเราไปดูกันเนาะว่า FROMit เนี่ย มันดียังไงนะครับ FROMit เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งกับการทำดีไซน์นะครับการดีไซน์การออกแบบ mass การ ทำการ analysis นะครับคือมันอยู่ในกระบวนการของ pre-design ทั้งหมดเลยนะจริงๆแล้วมันมัน work มากๆสามารถที่จะ ทำงานร่วมกับกลุ่มของสกุลไฟล์อื่นๆได้เป็นอย่างดีนะเช่น SketchUp นะ ทำงานร่วมกับ SketchUp ด้วยนะนะครับและที่สำคัญที่มันดีเพราะว่ามันมีการแบ่งเลเวลให้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง set layer แล้วนะครับมันจะอ้างอิงกัน set level ไปกับ Revit เลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราผมจะลองดีไซน์ดูง่ายๆอย่างเช่นผมต้องการที่จะทำ location นะครับ ผมจะเลือก location ที่กรุงเทพแล้วกันเนาะ กรุงเทพ นะครับ จากนั้น ผมจะใช้ location แถวๆนี้แล้วกันอู้นี่พระโขนงนี่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะผมก็จะเลือก cap นะครับ เนาะเอาประมาณช่วง ที่เราจะใช้ทำดีไซน์ประมาณนี้มุมตึกตรงนี้แล้วกันเนี่ยนะครับตรงพระโขนงตรงหน้า ไปรษณีย์นะครับที่มันใกล้ๆกับ district เนาะอ่ะผม import มันเข้ามานะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมปรับมุมมองไปที่ตัว Top View จริงๆการใช้พวก Top View อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับ การทำงาน เหมือน SketchUp เลยเนาะอ่ามันก็จะมี เอ่อ Orthographic กับ Perspective ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะคล้ายๆกับ SketchUp นะครับถ้า SketchUp มันจะเป็น Parallel ใช่ไหมอันนี้เราก็ Orthographic ก็จะเป็น เอ่อ ทู ดี แล้วถ้าเกิดติ๊กเป็น Perspective ก็จะเป็น ทรี ดี อันนี้ใช้งานง่ายนะครับเนาะตัวไอคอนจะไม่ซับซ้อนมากนะครับเพราะว่า ตัวของ FROMit เนี่ย FROMit เนี่ยมันจะมีการซ่อน ตัวของ Parallel ไว้ที่ตัวคลิกขวานะครับอย่างเช่นว่าผมสร้างแมสขึ้นมาง่ายๆ เป็นกลุ่มผังเมืองบริเวณนี้เนาะ ผมเลือกลายมาเขียน ดาบลงไปเลยนะครับ ซูมไปใกล้ ปึ๊บ ดาบไว้ปั๊บนะ นี่คือดาบปุ๊บถ้าผมทำการเป็น perspective เพื่อที่จะ ดัน ตัวของแมสเนี่ยให้มันขึ้นนะครับผมกด escape นะครับคลิกไปที่ face สังเกตว่ามันจะเป็นรูปมือที่ดันขึ้นเห็นไหม on นะจากนั้นแล้วเนี่ยก็ดันขึ้นไปครับ drag คลิกซ้าย drag ขึ้นไป เราเซตตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับเราต้องการระยะเท่าไหร่ครับสมมติว่าห้าเมตร ครับพิมพ์ห้าเมตร กดโอเค นะครับสะดวกมากนะสะดวกมาก ผมสร้างต่ออีกนะ อ๋อนิดหนึ่งเราสามารถที่จะ grouping ชิ้นงานได้นะครับ เรา crop นี้ที่ผมบอกว่า เครื่องมือของของตัว FROMit เนี่ย มันจะซ่อน ribbon ไว้ที่ weld นะฮะคลิกขวาก็จะเจอกรุ๊ปเห็นไหมครับ มันจะไม่มีตัวหนังสือเยอะๆนะฮะมันจะทำงานได้ง่ายมากนะครับเนาะแพลตฟอร์มของ FROMit เนี่ยมันทำ on บน iPad ด้วยเนาะแต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ทำ practice iPad นะครับ เพราะว่าจะเน้นใช้ แล็ปท็อปโดยส่วนตัวสะดวกและชอบใช้แล็ปท็อปมากกว่านะครับ โอเค ต่อมาผมจะสร้าง mass เพิ่มอีกนะครับ สร้างอีก อืม เห็นไหมไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ คลิกไปเลยก็ได้ครับ คร่าวๆแล้วกัน ไปที่ top ปึ๊บ ผม ขอทำเป็นแบบเร็วๆแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว คร่าวๆนะประมาณนี้ เห็นไหมว่าวิธีการ selection สี่เหลี่ยมเขาสะดวกจริงๆเลยครับ คลิกแค่สามคลิกเท่านั้นเอง ไม่ต้อง confirm อะไรเยอะแยะมากมาย โอเค นะครับ เนาะเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ผมจะเวนคืนที่ดินทั้งหมดเลย แล้วมาสร้าง mass นะครับ อันนี้คือเอาเอาเอาลายมันหลักๆคร่าวๆอันนี้ตรงนี้อีกนิดนึงอะ คร่าวๆคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวของ development แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ set up ให้เป็น mass ขึ้นมานะครับ เนาะไปเลือกเป็น ทรี ดี ทรี ดี ก็เลือกตรงนี้ได้เลยปึ๊บ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เอาเมาส์เนี่ยคลิกไปที่ face นะ แล้วก็ขึ้นสัญลักษณ์สุดเมื่อไหร่ก็รันมันขึ้นมานะครับเนาะ คลิกสามที่หนึ่ง สอง สามอันนี้คลิกเหมือน SketchUp เลยนะ คลิกขวาครับ แล้วก็กรุ๊ป คลิกดันอ่าโทษทีนะฮะ คลิก face ก่อน แล้วก็ดันขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม คลิกขวากรุ๊ป คลิก face นะครับ ดันขึ้นมา เห็นไหมครับ คลิกสองทีเองเนาะโทษทีไม่ไม่ต้องถึงสามนะ คลิกสองทีเอง หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ คลิกขวา ก็ group คลิก face ก่อน คลิกดันไป หนึ่ง สอง คลิกขวา grouping นะ นี่เช่นกันนะครับ คลิก ดันขึ้นไป คลิก ดันอีก นะหนึ่ง สอง คลิก group grouping นะครับ สุดท้ายละ grouping เห็นไหมครับ สะดวกมากนะ สะดวกจริงๆนะครับอ่ะส่วนถ้าเกิดต้องการ select ทีเดียวได้ไหม select แบบทีเดียวเลยทั้งแผงเลย ไม่ไม่อยากคลิกทีละอันนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะปึ๊บเห็นไหม อันนี้คือผมอยากจะทวน process จริงๆมันทำได้นะครับ ผมแค่อยากจะทวน process ให้รู้ว่ามันทำยังไงนะครับ จากนั้นแล้วก็อาจจะ group ครอบนี้ก็ได้ เอ่อ ถ้าเจอแมสก็กด ตัวของ shift นะครับ select มันก็จะกลายเป็น unselect ให้นะครับ คลิกขวาเหมือนเดิม grouping เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้เราได้ environment แบบง่ายๆแล้วนะ มันสะดวกมากๆนะเวลาทำผังเมืองนะครับ